สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฟังบ่าวบนเบิดกันสคู่สคนว่าสิเป็นทางของฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบาก้าวสู่ชีวิตอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะโดยในสําหรับวันนี้ก็ทางบ่าวก็สิพาพี่าน้องมาทางเฮือนน้องไอเดียสําหรับเช้าๆมื้อนี้พ่อพี่น้องเนาะก็สิมาเฮ็ดอยู่กิน่ะพี่น้องเอ้ยแต่เมื่อคืนนีก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะางไอ้น้องก็ทงไอ้น้องแล้วก็ทงเอ้ยอเพิ่นก็ลุกกุกํากันอยู่พ่อพี่น้องเนาะ ตัวเรานี่ก็เฮ็ดอยู่ครัวกินก็ยังยังบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะเมื่อคืนก็ได้หั่นพากันหั่นหมูบาดในตอนเช้าก็ได้มาอ่าผักไก่แกงไก่พี่น้องเนาะแล้วก็กัวหัวงัวนําแน่พี่น้องเนาะโดยอ่โอเคพี่น้องเนาะบ่ยายหางไปทักทายสดีทั้งอ่ทีมงานของทางบ่เก้ากันเลยพี่น้องไปกันเลยเพื่อบ่กาเสียเวลาพี่น้องเนาะ โอเต็บอึนๆอยู่พ um> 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 <да pues, um, um> <ah ี่น้องเอ้ยัวจักหนึ่งข่าหนึ่งน้าพี่น้องเอ้ยัวจักเห็ดอยู่เห็ดกินหลายคู่หลายคนอ่ะเดี๋ยวทำโมกากาศประภาพพี่พาน้องไปทักทายสบายดีน้ำกันเลยพี่น้องอืมทั้งเราประเทศอย่างเด้บาดใจพี่น้องเอ้เนาะอ่าสบายดีเด้วยสบายดีเด้อ ก็ได้ย้อนทางไกลรอพี่น้องเนาะได้มาช่วยกัน1ข้าว1น้ําแต่เช้าๆแต่บางวันเพิ่นก็พี่น้องเนาะอ๋อก็เห็นมกเห็นใจเพิ่นก็ทางวก็ขอขอบคุณหลายเด้อเอ้ยที่เข้ามายน้องเด้อเพิ่นก็เฮ็ดอยู่วกิน1ข้าว1น้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็กแซนปิ้งไก่อีกเพิ่นพี่น้องเอ้ยันนี้นไก่ด Hoa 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 nó. hoa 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 ทางหมู่ทางบ่าวครับพ <c ười> ี ia, án, <c ười> ờ, ่น้องเนาะนั่นแหละแล้วก็ทางลุงบ่าวก็คนกล้ามาเฮ็ดจอยพี่น้องเนาะอสบายดีลุงสบายดีสบายดีเลยสดีเด้อลุงแป้งเอ้ยไปกัมาใหู้ให้กินนํากันพี่น้องเอ้ยาแม่นอจะเฮ็ดหยังนี่นะอสดี ใครแต่พ้าดีเนาะเอาบอก็รีกอนทางนี้นะสีอันตรายแล้วทางนี้นะกระดูกกระสิบงใสพี่น้องอบบานนยนะไปได้ไอมายอมลงมันิบองบ่เออ con mẹ, này nón nhé, ừ, bố thang mẹ nó giờ phải cà si lăng phong lăng thắt cho nón rồi. Vật thể đây này nè, nó, oh, vật thể phẩy buộc kèn, kèn xin mời đi, rồi, xin chào,

รวยไปมือหนานักล่องนักล้ำนี่อยู่ในนี่รถพี่น้อง้กลับมาเจอครับสวยงามสวยงามมากมวนพี่น้อง้ยเนาะเป็นงมว่อนยเป็นภัยกระชิ่วกระชิ่วเนาะพี่น้อง้ยกับยงามพี่น้อง้ยเนาะแตต่องเตียงพี่กพีน้อง้ยเนาะเลย เลยอันนี้คืออันนี้คือทางหน้าทางทางเบาเก้าเองพี่น้อยเนาะเปนด้อเพ่นเมาบนเอคจดอเพลยา้าเอคนจนจ้าะนังนี่เมเรียนน กอเลยอันนี้คือทางครูพ่นมาเลยพี่น้องเนาะพ่นการเช่นพ่นมาผูกคอต่อแขนนนั่แหละพี่น้อยเนาะครูี่เป็นเป็นผู้บ้าได้พี่น้องไอ้หน่อะผู้บ้าจะชดได้ไหมพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นกำลังสีแห่อยู่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้เพิ่งหาเพิ่นหาเพามพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะ โดยสถานที่ก็แคบแน่ถ้าเขื่อนอาประตูก็ได้พี่น้องไอ้เนาะอืมกำลังแลรกกำลังสีให้แล้วซาบุนเลยมาเจ้ากระเทินเข่ากล้องเรามาสบายดีแน่ชนะมาสบายดีแน่โดยซาบุนเนาะโดยสาบุนเพผนกับมาแต่จะเศร้าพี่น้องเอ้เมเนีก็ได้เนาะ เดินยองหอยยองไปโยกหอยกระไดอ่ะเอาให้ละเอียดจ้าสนาบัตนี่อ่ะสบายดีเนาะไอเดียเดิโอ้แต่งโตงามขนาดลานค่อยบาทนี่พี่น้องยเนาะคัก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 งาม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 ดีใจเอาล่ะที่ได้ขึ้นเฮือาบาทนี่อือทางลานข่อยก็ดีใจพี่น้องห่อยเนาะ

เพิ่งกำลังซื้อแห่กันพี่น้องเนาะเพิ่งกำลังว่ากําลังคุยเพื่อรับปรึกษากันพี่น้องเอ้โอ้โหทางแม่เแ่าเพิ่งตาพี่น้องเนาะเพิ่งกระแต่เพิ่งกระแต่งยิบคันมาบอกเป็นพี่น้องเอ้เพนี้ทางบ้านบอกว่าพี่น้องเนาะสามนอนมอนมูลมาแล้วใครจะมากันเลย เฮ้แต่นน้องไอเดียกับพี่น้องหลายคู่หลายคนมาพี่น้องนะอืมตกต่งประตูกแต่งตัวรอดได้มันนีพี่น้องเอตกแงประตูตกแต่งตัวรอดขนาดเลยมันนี่ทางบอกเกลียงคนกา คิดอยู่พอกินพี่น้องเอ้เพิ่นกะเป็นมือกุ๊กและเพิ่อนในพี่น้องเอ้อา่ไปจะได้สิปตาแซ่บจะบ่าอะเนี่ยบอกแก้องห่วงเลยต้องห่วงเลยเนาะเซฟรุ่นนี้่ต้องห่วงเพราะน่ะพี่น้องเอ้ยเซฟกระทะเล็กแก่แซ่ไรแทงไอ้บาวก้าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เพื่นกำลังไปแห่กันแล้วพี่น้องเอ้ยมามาแาบนี้พี่น้อง อาเบงนํากันพี่น้องเลยเนาะไปเล้ยงไก่เนาะกินน้ามือเลยเลี้ยไปขับคุณเลยลูกลาทรมานใช้ผูกตือสาดตือมอน้าเลยก้นยิ่สาดหน้ามาแล้วะจะสาดคที่ม่เลี้ยก็กืนเินกำลังเลิกมาแล้วมัน

Hãy <laughs> <laughs> <ba này> subscribe <nó cười> lột kênh lột Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn สิดตามบอกเก่าเอ้ยเจ้าคุณไปทำไฟมากมามาพุ่นแล้วมาแต่เช้ทอกลองแจ้งพุ่นแล้วต้นมันตะวันมันคำท้องเออว่าเช่ามองแรกนี่อะไนี่ข่าวอ่ะพึ่นขึ้นเรือนใหม่ออวันนี้มือวันสันดีวันนี่ไม่แห้งไปเลยน้ำเหลอดเา ไป้ใช้พกพะทะไร้ยาอันจุดเด้ามานีจุิมาค้ามาคูนนะว่ายังพดทะไรขึ้นได้ป่ะคอับเว้ยทำไว้ยจมาค้ามาคูนดูมาเนีายยูชุ่มเย็นเบ่มาที่มอนพิทยากจังแนวบ่โอ้เป็นนั้นละบ่ได้ยังแน่มาน่ะมันทำของใส้เมียบัดบ่แหูกทองมองลูขู่บ่มีบ่มีเลยมีบรเนาะ มีหมดแล้วมีเงินกู้เงินหางเลยยังไมหันแล้วมองลูกกว่าก็ได้ครบทน้าทำมาทิมาทำมาคุณเออมาพาแล้วมีฟุ่มเฟเย็นดีนายอยากมวยผ่าจังแนวกันสิเซินแล้วผ่าในพิเแล้วมันง้างมันยังนั่นงอกผ่าไม้ใช่ เรียบร้อยแ้่พ่อวันนี้เรามาหดีนเยะเฮ้ยคน้าหองแม่ง่ว้นยอกในลังตู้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 เนี่ยเนียเนียพี่ไเยีบไปตรงปยลิาแล้วพลาพามันผลิตล้มเ้อ

มีไก่ในบ้านอย่งเ่บ้านดง้นบงเลือฟังไก่ขันเดือนอน้อข่าวมาจะกีไก่ขันนวลเรื่องไก่ไบ้าีสิทธิทำได้ไก่รู้ันขกนขันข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 ันขัน้านันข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 ัันอนนนน ไก่ตัวนี้จะไปไกลแม่ก็หากันไก่น้อยบ่ตอนเพิ่นไม่ได้ไหลแข็งเลยพับยังเด้อเอ้ยเบิ่งๆเอาที่ใส่ให้อาจา Hoạt động không chút khoan cắp phân định để cắm phân thân phân miên phân quang duyên để quang hoàng hoàng hơn là mi, tháng tháng ngày càng bị côn càng côn môi chồng càng ngày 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 ngày càng ngày

ว่าำพูนก็ไม่ได้เลยเสิ่ของเขาแต่จะไหวได้ก็คำอาไหอยู่นี่ไหวทุ่งเลยก็ให้เขาและบูชาเอาของเงือนและบูชาแต่จะไปใชู้ชเต็นจัมาเต็นันมาเงินที่เกาเอาแลวเงินอะเอาละแม่เดียนทีน้องนองเดียนคือูปู้องึ้นเฮือนี่เาแก้เป็ด ก็เอาคันดอกเ็นมาแล้วอันนี้งามน้อสบุนน้ะเนาเดีวานเกน้ใจน้อวเลยน่ะเาโพ่อี่น้เนาะต่ สำหรับคลิปนี้ทางาาวาก้าจะได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางวาก้าจะฝากพี่ฝาก,กน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจาทางาาวาก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ได้ขึ้นเขึอนทางน้องเดียวกับพราะฉะนี้เดียวผมพ่อกันตอนมาบทสวดพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่าสำหรับคลิปนี้ทางว่าเก้าก็ได้อำลาพระจากพระแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ่ยเนาะอ่าทางว่าเก้าก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเบิร์นหับส้มแต่ต้นจนจบระบบขั้มโฆษณาพระแม่พี่น้องเอ่ยเนาะโดยถ้าว่าว่าเก้าว่าผิดพลาดประกันใดทางว่าเก้าก็กระโถดโถดไปนำทีมน้องกันเบิดกันสกุลสุขคนเบิด์ตกับสมองสบอนพระแม่พี่น้องเอ่ยเนาะโดยอ่ะก็ลรลาพระจากพระแม่พี่น้องไปทางว่าเก้าขอเก้าคำ่าสบายดีพี่น้องสบายดี